สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมติดตามพี่มานานครับ
อืมขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยซีกั้นขำไอ้สัตว์
ปวดตูด
<laughs> เฮ้ย ไปทำอะไรมา
เอ่อโดนเยะคานี่ไง
อู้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 
โอ้ย มาแล้ว
บิ๊กฮะอะไรนะบิ๊กอะไรนะ
ดิกบิ๊ก
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่โอ้ว้าวว้าวว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจจะมีเกรงๆกันนิดหน่อยนะแรกๆ
เก่งตูด
ผมชอบแข็งใส่
เอ้ยทำเสียงตอนตีแล้วจะตีแรงขึ้นอื้ออื้อ
เอ้ย
อื้ออ๋อจิฮะฮือ
เดือดจัดเดือดจัด
จ้าจ้า จ้า
ไก่แจ้ปะทุอุ้ยเดี๋ยวทำไมแบบ
จ้า อยู่ดีก็อยู่ดีก็สว่าง
เออ what the fuck
มันนัดละแปดสิบ
โอ้ถามจริง
เนี่ยไอ้
อะ
ผมตีดอกละพัน
จริงพวกต้นเกมก็เป็นอย่างนี้แหละ